มามา โอเค โอเค นอนตรงนี้พอ นี่แม่ก็ไปทำงานมาก็เหนื่อย ก็เหนื่อยหน่อย ก็กลับมา ก็เลยปล่อยโคเดินเล่น ก็ไม่ไปเนี่ย กระโดดขึ้นมาหา เมื่อวานก็มาจุ๊บจุ๊บโคจุ๊บจุ๊บหน่อยโค โคเอ้ย แลดูง่วงนอนนะ อันนี้ก็คือเย็นละ ช่วงนี้มันเป็นแบบเหมือนฤดูหนาวอย่างเงี้ย โคก็จะนอนเยอะหน่อย Prairie Dog จะนอนเยอะ จริงๆกระรอกก็นอนเยอะอะแหละ แต่ส่วนมะขามเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้กินเยอะ จุ๊บแม่หน่อย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวโคมา สำหรับ เห็นคลิปที่โคจุ๊บอีแม่เมื่อวานเนาะ แล้วก็ ตอนนี้มีคนแบบเหมือนดูเหมือนแชร์ไปเยอะ แล้วก็มีคนมาถามเยอะเลยว่าแอคโคคือตัวอะไร แอคโคนี่ก็คือเป็นไม่ใช่ตัวอ้นนะคะ ไม่ใช่หนู แอคโคเป็นกระรอกดินนะคะ กระรอกดินหรือเรียกว่า Prairie Dog Prairie Dog กระรอกดินคือขุดดินนะ ไม่บิน บินไม่ได้นะคะ เป็นสัตว์ที่มาจากอเมริกานำเข้ามาจากอเมริกา มันก็ไม่ได้หาซื้อง่าย เพราะว่าจะมีเข้าไทยแค่ปีละครั้ง ช่วงประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภาอะไรประมาณอย่างเงี้ย กรกฎาแล้วแต่ปีนี้ก็เหมือนกับว่าจะมาช้าหน่อยเพราะว่าโควิด เป็นสัตว์นำเข้านะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์ฟันแทะ ดูฟันก่อนนี่ อย่างนี้ อันนี้สำหรับแฟนคลับใหม่ที่ยังไม่รู้จัก คือแบบมันมีคำถามเด้งเข้ามาถามอีแม่เยอะมากๆเลย อีแม่ก็ตอบไม่ทันนะคะ ส่วนแฟนคลับเดิมที่สงสัยว่านี่ใช่ Hang-Ley ไหม นี่ไม่ใช่ Hang-Ley นะคะ พี่ Hang-Ley ก็คือเนี่ย พี่ Hang-Ley จากไป2ปีแล้ว อันนี้ก็คือเป็นแอคโค เป็นรุ่นน้อง Hang-Ley ซึ่งอายุ3ขวบ Hang-Ley ถ้าอยู่ตอนนี้ก็8ขวบแล้ว แอคโคก็คือ มาอีแม่ยืมมาเลี้ยง อีแม่ไม่ได้เลี้ยงตัวใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวอีแม่ก็ต้องกลับไปทำงานเนาะ แต่ว่ายืมมาเลี้ยงนี่ก็เป็นปีแล้วล่ะ เพราะว่าอีแม่ก็ไม่ได้ทำงานเลย มานอนก่อน ตอนนี้เธอก็ง่วงนอนนะ แต่อีแม่ปลุกให้ออกมาเล่น ก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ นะจ๊ะ อ๋อ แม่เกาให้ ก็จะชอบให้เกา เลี้ยงยากไหม ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ ความง่ายก็คือ อึเป็นก้อน กวาดง่าย ฉี่ไม่เหม็นเหมือนกระต่าย อาหารหลักๆก็คือมีแค่หญ้าทีโมที่ อาหารเม็ดนิดหน่อย ขนม ได้บ้างบางอย่าง เช่นคุกกี้หญ้าทีโมที่นั่นเอง กินหญ้าเป็นหลัก จริงๆกินหญ้าเป็นหลัก ไม่กินผลไม้นะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำย่อยเหมือนสัตว์ทั่วไป เออ ฉลาดไหมฉลาดมาก ฉลาดพอๆกับ เขาบอกว่าสมองเท่ากับเด็ก2 ขวบหรือยังไงถ้าอีแม่จะไม่ผิดนะ นั่นแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดุไหมดุบางตัวก็เหมือนเราเลี้ยงหมาบางตัวเชื่องบางตัวไม่เชื่องเงี้ยบางตัวก็ดุ บางตัวติงตองก็มีอันนี้ก็เหมือนกัน จะมีความรักเจ้าของแล้วก็หวงถิ่นนั่นเองง่ายๆอันนี้คือแบบสรุปมาแบบง่ายๆเลยเนาะ ไปไหนละลูก ไปไหนละไอโค นะ นี่บางคนก็ถามว่าเป็นตุ่นเหรอไม่ใช่ตุ่น แต่ว่าอยู่ในดินเหมือนตัวตุ่นเหมือนตัวอ้นนั่นแหละคล้ายๆอ้นแต่เนี่ยก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย มีหงมีหางแต่ไอโคนี่จะผิดปกติหน่อยจริงๆแล้วตัวใหญ่กว่านี้ นะแต่ก็เล็กใหญ่ก็ประมาณไซส์ก็อยู่ประมาณนี้อันนี้คือโตเต็มที่แล้วนี่คือ3 ขวบกว่าละ แต่ถ้าพี่ฮังจะใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยอีกครึ่งนึงพี่ฮังจะหนักประมาณ2 กิโลโคน่าจะประมาณเกือบโลได้ ไซส์ก็ไม่เท่ากัน ขนก็จะประมาณเนี้ย ไม่ต้องอาบน้ำนะคะนานๆอาบที ไม่งั้นก็คือผิวเขาจะแห้งนั่นเองจุ๊บแม่หน่อยลูก โคจุ๊บแม่หน่อยเขาไม่จุ๊บวันนี้เขาไม่จุ๊บนะอารมณ์ไม่ดีจะไปนอนแล้ว ทำไมโคตรจะไปนอนแล้วเหรอ โคตรจะไปนอนแล้วเหรอโคตรจะไปนอนเหรอ ฮะ โคตรจะไปนอนนะอ๋อไปก็จะกลับกรงละเขาจะกลับกรงละ นั่นแหละ โอเคนะเดี๋ยวไปส่งแอคโคเข้ากรงก่อนบ๊ายบาย